ไงต่อพริกป่นนี่ ลงไปหมดแล้วนะครับสำหรับน้ำปลากับน้ำปลาร้าทีนี้ก็บดให้เข้ากันคลุกอย่างนี้เลย โอเคยายมาเลยฮะ สูงเลย เอาก่อนครับ มาตักขึ้นจานได้เลยครับ นี่โอ้โหสีสันก็ตามสีของตัวเขาเลยนะครับสีดำๆนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูน้ำพริกแมงเงาครับผม เมนูจากแมงป่องช้างหรือว่าแมงเงาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกันเลยครับยาย มายายกินเลยจ้ะเดี๋ยวผู้ขอชิมแบบ ไม่ต้องมีข้าวเหนียวก่อนเอาเปล่าๆนี่ หน้าตาเหมือนไข่ตุ๋นนะครับแต่ว่ากลิ่นนี่คือห่อหมกดีๆนี่เลยโอ้
อืม อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บบ่
แซ่บหลาย คือคำแรกที่กินเข้าไปนะครับคือมีความหอมเหมือนแบบห่อหมกเลยอะแต่ว่าไอตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยก็คือมันจะมีไข่ด้วยเนาะมันก็จะนุ่มๆหน่อยแต่ว่ามันจะมีตัวเหมือนเศษเปลือกเขาที่ยายสับไว้อะนะมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็อร่อยดีมันก็ออกกรอบๆกรึบนิดหน่อยอร่อย น้ำพริกแมงเงาหรือบ้านเราก็คือป่
ปนแมงเงา
นแมงเงา หอมอะมันหอมแบบเราปิ้งถ่านด้วยเนาะมันก็แบบมีความหอมแบบนั้นอยู่นะฮะไหนลองชิมหน่อย ความ เค็มเผ็ดนี่โอเคมากอร่อยกินกับข้าวเหนียวดีเลยต้องจ้ำแล้วแหละ <laughs> ยาวเลยจ้ะ มา สวัสดีครับพี่น้อง เรียบร้อย นี่มานี่เลยครับ ทีเด็ดคือเราเอาแมงเงาหรือว่าแมงป่องช้างเนี่ยไปทอดนะครับก็จะได้แบบนี้ออกมาเลยนะฮะกินยังไงจ๊ะยาย
ก็เด็ดตรงหางออกก่อน
ตรงนี้มันจะมีพิษใช่ไหมจ๊ะเราก็เด็ดออกเดี๋ยวเด็ดตรงนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอลองตรงก้านก่อน ตรงไหนอร่อยสุด
อร่อยหมดแล้ว
อร่อยเบิร์ดอะ
มันจะแซ่บบ่โจมันกรอบ
ทั้งตัวเลย
แซ่บ
ส่วนตัวเนื้อข้างในเขานะครับนี่มันจะแบบ มันๆอ่ะ รสชาติมันๆหน่อย อืม อร่อย ดีอ่ะ อืมเยี่ยมเลยเอาอีก
เอาอีก
หมดเลย
หมดเลย
กรอบ
นะ
อ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณยายนามากๆนะจ๊ะที่มาทำเมนูเด็ดสุดพิเศษนี้กับเมนูแมงเงาหรือว่าแมงป่องช้าง